คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมครับกับสถิติที่น่าสนใจของสูตรรัฐบาลไทย รูปแบบใหม่ครับ DTV เราจัดเป็นการเขียนสรุปแบบรูปแบบใหม่ เป็นแผ่นเดียวง่ายๆครับ เห็นชัดเจนครอบคลุม 1 มิถุนายน 2563 ครับ งวดที่จะถึงนี้อีกแค่ 6-7 วัน วันนี้ก็วันที่ 24 แล้วนะครับ วันอาทิตย์ ก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับ ที่ทำงานก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ไอ้นี่ก็คือสถิติ 8 งวดครับนำมาฝากกันในวันนี้จะมี 10 ล่างกับหน่วยล่าง คลิปนี้เป็น 10 ล่างครับ ปักหลักหน่วยละ 10 ล่างเลยนะครับ เราจะปักหลักเอา ดูสูตรปักหลักแม่นๆซะหน่อยสิครับ เป็นอย่างไรบ้าง 1 มิถุนายนนะ สถิติ 8 งวดครับนำมาฝากกันในสูตรนี้ วิธีการคำนวณเราเขียนชัดเจนดีครับ เราใช้แค่หลักพันกับหลักหน่วย 2 หลัก หลักพันหลักหน่วย ผลรวมไปบวก3บวก1บวก1คงที่ โอเคนะครับ หลักพันหลักหน่วยบวก3บวก1บวก1คงที่ นี่ตอนท้ายเราจะมาดู เขียนวิธีการคำนวณกัน หลักพันเลข1นี่ครับ หลักหน่วยเลข5หลักพันหลักหน่วยแล้วก็บวก3 3 1คงที่ นี่อันนี้รางวัลที่1แค่นี้นะครับหลักพันหลักหน่วยบวก3 1 1คงที่ ใช้สูตรนี้นะครับ ไปคำนวณย้อนหลังกัน8งวด งวดแรก เดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอก่อน จะเห็นว่าคำนวณในผลการคำนวณ 890 งวดแรก ผลการออกเนี่ย3ตัวบน 2 ตัวล่าง 924 97 นะครับ จะเห็นว่าเราเฟ้นหา 10 ล่างนะ เลข9เนี่ยเข้ามาตำแหน่ง 10 ล่างครับ 97 ผ่านไป งวดที่ 2 6 7 8 ออก 8 1 8 เข้ามา 10 ล่าง ถูกต้อง 2 งวดละ งวดที่ 3 ครับ 4 5 6 ออก 6 8 6 ก็เข้า 10 ล่าง งวดที่ 4 8 9 0 ออก 0 6 0 เข้า 10 ล่าง งวดที่ 5 9 0 1 ออก 9 4 9 เข้า 10 ล่าง ถูกต้องครับ งวดที่ 6 7 8 9 ออก 9 8 9 เข้า 10 ล่าง งวดที่ 7 ครับ 6 7 8 ออก 7 7 7 เข้า 10 ล่าง แล้วก็งวดที่ 8 ที่ผ่านมาล่าสุด ออก 051 นะ 051 095 เลขล่างออก 22 แล้วก็เราคำนวณได้ 2 3 4 2 ก็เข้า 2 ตัวล่างเลขเบิ้ลครับ ถูก 8 งวดติดกันเรียบร้อย นี่คือสถิติเขา เอาละครับมาว่ากันต่องวดที่จะถึง งวดนี้ หลักพันครับบวกหลักหน่วย5บวก1 1บวก5เป็น6 6เดินหน้า3เป็น9 6บวก3เป็น9 9เดินหน้า1คงที่เป็น10ใช้เลข0 0เดินหน้า1คงที่เป็น11ใช้เลข1 9 0 1เอาละครับรอผล สรุป10ล่างครับงวดนี้สูตรปักหลักสูตรใหม่ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับไปบวก3 1 1คงที่ได้คำนวณเป็นเลข901ครับ ถูกติดต่อกันมา8งวดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับมาฝากมาแบ่งปันกันในสูตรนี้คลิปนี้ เป็นยังไงบ้างครับการนำเสนอแบบนี้หรือว่าได้เขียนมือแบบเดิมแบบคำนวณกันทีละงวดทีละงวดแบบเดิมก็แล้วแต่สะดวกครับแต่อย่างนี้ก็สะดวกดีนะครับไปย้อนกลับคลิปคำนวณดูการคำนวณก็ใช้อย่างนี้แหละครับ เราก็ใช้แบบนี้แหละครับมีแม่นยำมากนะคอมพิวเตอร์คำนวณให้เรียบร้อยเลย นี่เราใช้หลักพันบวกหลักหน่วย แค่นั้นไปบวก3 1 1ของที่นี่งวดล่าสุดนี่1บวก5เป็น6เดินหน้า3เป็น9 9เดินหน้า1เป็น0 0เดินหน้า1เป็น1 9 0 1เรียบร้อยครับนี่ครับ อันนี้ก็จะทิ้งไว้ให้เวลาจดสูตรนะครับสัก1นาที ท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับถ้าชอบพึงพอใจก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับกดแชร์เพื่อเพิ่มยอดวิวเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับเช่นกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย